วันนี้มีคุณจะมารีวิวอาหารของผมครับ ใช่ไหม
วันนี้มีคุณได้อะไรบ้างครับ
นี่มีคุณได้เยอะเลย มีมีซอสด้วยซอสรสปลาแซลมอนครับมีไอศครีม wait wait waiting นะ มีวิตามินค่ะ มีที่เช็ดหู โอ้ยคุณลูกค้ารอก่อนค่ะ sit down ค่ะ sit down waiting นี่มีอาหารเปียก มีรสเนื้อ มีรสแซลมอน แล้วก็นี่ มีอาหารเหมือนกันค่ะอันนี้แบบแช่ freeze วันไหนที่แม่เหนื่อยๆก็จะได้ทำแบบนี้ให้กินนะคะสันในไก่สันในไก่ แล้วก็นี่ อาหารเม็ดครับ แล้ววันนี้มีคุณกำลังจะกินข้าวนะคะ ทุกคน นี่วันนี้มีท็อปปิ้งเป็นข้าวเหนียว เพราะว่ามีคุณชอบมาก แล้วก็มีอาหารเม็ด อาหารเม็ดวันนี้รสเนื้อ แต่ที่ซื้อมาเป็นรสไก่และตับ แล้วก็ใส่วิตามินไปแล้วใช่ไหมพี่เบล
ใช่จ้า
ใส่วิตามินน้ำตับปลาไปแล้ว นี่นี่ใส่ไปแล้วค่ะ มีคุณจะกินอะไรดีอ่ะวันนี้ ใส่นี่นิดนึงเนาะท็อปปิ้งเนาะ
ไหนดูนะ
จะราดให้นะคะ ดมดมก่อนไหม smell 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 เอ๊ะ waiting ครับ เอ้อ คุณ
คุณลูกค้า
คุณ
คุณลูกค้าทำไรไหล
น้ำลายไหลเลยใช่ไหม
แค่ได้กลิ่นซอสครับยาย โอ้ยมีทั้งวิตามิน ปกติจะต้องให้เป็น อกไก่ต้มแล้วก็ผักแล้วก็ข้าวนะคะ แล้วก็เลยตอนนี้ก็เลยจะเปลี่ยนวิธีกินมีคุณนิดนึง เพราะว่าไม่ให้แม่เหนื่อยมาก เพิ่มความสะดวกสบายให้แม่เพราะว่าแม่แก่แล้ว แล้วหลานก็ดื้อมาก
คุณลูกค้าหิว
อย่างนี้จะมากเกิน ไปหรือเปล่าเนี่ยฮะ
wait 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 ให้แค่ครึ่งซองพอ
จมูกฟุดฟิตฟุดฟิตฟุดฟิต้
โอ กำลัง cooking โอ้รอแป๊บนึงนะครับ รอครับ อืมขอมืออีก high five ด้วย เก่งมาก high five แบบนี้
ว้าว ได้เวลาอร่อย
อื้อหือดูหาง
very yummy
ดูหาง
อืมหางหางแกว่งนี่คือมีความสุข กินโพดเกินไปวะเนี่ย
อาจจะมีคุณชอบมากเลยนะครับยายาย เร็วๆกินให้หมดนะถ้ามีคุณกินหมดวันนี้จะให้ไอศครีม ไอศครีมไหม
มีไอศครีมด้วย
มีคุณ
น่าภูมิใจมีคนซื้อให้
ทำไมพี่
มันขึ้นเป็นอย่างนี้อ่ะไอเนี่ย
กินไอติมครับ มี ไอติมรสตับ อันนี้รสนมแพะ
เออ
แล้วก็ รสสตรอเบอรี
สต่รอเบอรี่
มีคุณเอาสตรอเบอรี่ไหมอุ้ย sit down ครับ waiting ลูก
Sit down ก่อน have to wait ลูก
waiting นะ
have to wait นะ มีคุณ have to wait listen แต่ถ้ายายอยู่กับยายสองคนไม่เนี่ยนะ
High five เก่งมาก high five เก่งจังเล
เอาใส่ในนั้นเลย
ย อาจจะเก่งเก่งเก่งเยอะ no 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 no
Wait wait sit down sit down sit down นั่นแหละที่นี่เขากิน
ต่อไปคือไอศครีมหมา Are you ready? Waiting โอเค
โอ้ยของโปรดความสุข ช็อกโกแลตแท่งใหญ่ก็ออก
กินหมดเลยเปล่า
หมดแล้ว มันเอาไปทั้งถ้วยเลย มันเอาไปทั้งถ้วยเลยอะหมดแล้ว
มีคุณทำไมเป็นอย่างนี้ลูกหมดเกลี้ยงแล้วอ่ะในพริบตา
เออปลา หมดแล้ว
อุ้ย
เบียร์ด้วย
เออ เอาเลียช้อน
โอ้
เออ เอาให้หมด
โอ้ชีวิต โอ้ชีวิตโอ้
ล้างให้ยายด้วยลูก
อิ่มยัง
ล้างให้ยายด้วยนะ
โอ้ชีวิตหมาโอ้ยเนาะ
โอ้ยเลี้ยงดีเกินนี่ไม่มีแล้วอ่ะอ่ะ
เออ